สวัสดีค่ะ คนที่เกิดในวันอังคาร 1-15 มกราคม 2567 นี้ ดูเหมือนกับว่าชีวิตของคุณจะได้อยู่ในจุดที่สูงสุดยอดเลย มีโอกาสได้เริ่มอะไรใหม่ๆ หรือชีวิตลงหลักปักฐาน มีหลักมีฐานมีความมั่นคง 15 วันนี้จะเป็น สัปดาห์หรือไม่ใช่สัปดาห์ต้องบอกว่า 15 วันนี้จะเป็น 15 วันที่ชีวิตของคุณเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรือง ถึงจุดสูงสุดเลยนะมีหลักมีฐานมีความมั่นคง หรือคิดจะเริ่มทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการงานมีโอกาสว่าการงานจะเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้ามากๆนะอาจจะได้งานมีหลักมีฐานมีความมั่นคงด้วย หรืออาจจะได้รับข้าราชการนะได้ทำงานราชการ ได้รับราชการได้เป็นรัฐวิสาหกิจเป็นพนักงานของรัฐ คือมีหลักมีฐานมีความมั่นคงมากนะหรือถ้าเกิดว่าคุณทำงานอยู่แล้วมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะหรือเปลี่ยนผ่านไปสู่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วนะหรือกำลังจะมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะอยู่ในจุดที่ดีจุดที่สูงขึ้นนะได้เป็นผู้บริหารนะได้เป็นผู้จัดการหัวหน้างานนะมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้ามีโอกาสมากๆเลย หรือถ้าเกิดว่าทำสอบเลื่อนวิทยาฐานะอะไรต่างๆ มีโอกาสสอบติดสอบผ่านสอบได้ หรือมีโอกาสที่คุณจะได้รับโอกาสนี้มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ส่วนถ้าเกิดว่าทำธุรกิจมีโอกาสเหลือเกินว่า 15 วันนี้เป็นช่วงเวลาขาขึ้นของธุรกิจของคุณเลย จะมีลูกค้าลูกหาเข้ามาเยอะมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในเรื่องของธุรกิจนะ ส่วนในเรื่องของการเงินไม่ต้องพูดถึงเลยนะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่จุดสูงสุดเพราะฉะนั้นการเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาค่ะ เงินมีหลักมีฐานมีความมั่นคงการเงินมั่งคั่งการเงินมั่นคง ส่วนในเรื่องของความรักถ้าโสดอยู่มีโอกาสที่จะได้เจอคนถูกอกถูกใจแล้วก็มีโอกาสว่าจะได้เป็นคนที่อาจจะมียศถาบรรดาศักดิ์เป็นคนใหญ่คนโตเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีมีความมั่นคงในชีวิต หรือมีโอกาสที่จะเป็นคนใหม่ๆหรือเป็นคนที่เป็นคนต่างวัยหรืออาจจะมีโอกาสเป็นคนที่เด็กกว่าก็ได้นะมีโอกาสเช่นเดียวกันแต่เป็นคนที่เด็กกว่าแล้วมีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิต ถ้าสถานะไม่ชัดเจนมีโอกาสเหลือเกินว่าน่าจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วงอนกันอยู่ดีกันแน่นอนนะจ๊ะแล้วเผลอๆใครที่คาดหวังในเรื่องของลูกนะมีโอกาสเหลือเกินว่า15วันนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาดีที่จะมีลูก หรือผลิตลูก <laughs> มีโอกาสนะจะเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าเป็นช่วงดวงดีมีโอกาสติดลูกอะไรทำนองนี้เนอะ ใครแล้วคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ